วันนี้ก็จะเอาถังน้ำมัน KSR เอาไปเชื่อม ด้วยความที่ถังมันสนิมขึ้นมันก็เลยผุผุทีนี้มันก็เลยทะลุแล้วคือช่างก็คือเอามาลองเชื่อมแบบใช้ตะกั่วดู คือมันเชื่อมไม่ติดจ้า แต่ก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่อยากลองไงแต่สุดท้ายมันก็เชื่อมไม่ติดจริงๆ สงสัยที่มันไม่ติดเพราะว่าช่างไม่ได้ขูดสนิมออกหรือเปล่า หรือว่าไฟมันร้อนไม่พอ แต่โดยปกติแล้วอ้นก็ส่งลงกลึง แต่ด้วยความที่ช่างอยากลองก็ให้เขาลองไปก่อน แต่คือมันก็ไม่ติดจริงๆอ่ะส่งลงกลึงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้าส่งงานพอเอามาจากโรงกลึงช่างก็จะทำการพ่นสีให้ดูสวยงามก่อนส่ง ทดสอบว่าน้ำมันมันไม่ไหลแล้วนะ มันไม่ซึมออกแล้วก็โอเค ที่ร้านช่วงนี้ก็จะมีแต่งานทำเครื่องอยู่เป็นประจำเลยจ้า และคันนี้เวฟ 110i สตาร์ทไม่ติดมา ช่างก็เลยลองขันหัวเทียนออกมาดูกะว่าจะเปลี่ยนหัวเทียน คือหัวเทียนมันมีความแบบเยิ้มแล้วมันน่าจะหลวมอ่ะอ้นก็เลยเอาชุดวัดกำลังอัดมาวัดดูว่าตอนนี้กำลังอัดอยู่ที่เท่าไหร่ คือสตาร์ทไปสตาร์ทมาคือ มันขึ้นอยู่ที่ 100 แต่โดยปกติอะกำลังอัดจะอยู่ที่ 150 มันน่าจะหลวมแล้วจริงๆล่ะ แต่คือรถคันนี้ เคยมาเปลี่ยนชุดมอเตอร์ปั๊มติ๊กไปหลายปีแล้วล่ะ แต่ช่างก็รู้สึกเอะใจอยู่ว่าเอ๊ะกำลังอัดอยู่ที่
โอเคตอนนี้
100 มันน่าจะติดอยู่นะช่างก็เลยทำการขอลองวัดแรงดันปั๊มติ๊กดูก่อน
100 มาละ นี่ แต่ช่างเอะใจเพราะว่านู่นนี่นั่นเข้ามา นะไม่ถึงบาร์จะติดยังไง ดีนะมานี่ก่อนแต่เครื่องก็หลวมนะแต่จะเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ถ้าติดให้ลูกค้าใช้ไปก่อนหรือ ค่อยโทรถามลูกค้าว่าจะทำเครื่องเลยไหมหรือว่าจะเปลี่ยนนี้น่าจะติดนะเพราะกำลังอัดก็อยู่ประมาณ100มันจะติดอยู่แต่ว่าไม่ติด แล้วเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊ก
คือมันก็เป็นอย่างที่คิดเลย แรงดันปั๊มติ๊กไม่ถึง 1 บาร์จ้า แล้วพอถอดออกมา พวกไส้กรองมอเตอร์ปั๊มติ๊กแบบดำปี๋เลย พวกถ่านในมอเตอร์ปั๊มติ๊กมันละลายออกมา อ้นก็จะเปลี่ยนแต่ชุดมอเตอร์ปั๊มติ๊ก เพราะว่า regulate ตัวนี้มันยังใช้ได้อยู่ ถ้าจะเปลี่ยนแบบทั้งชุดเลยมันก็จะแพงหน่อย ถ้าของแท้ก็ล่อไป 2,000 กว่า ก็เลยเอาพอใช้ได้ไปก่อน เปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กอย่างเดียว พอเปลี่ยนใหม่ช่างก็วัดแรงดันปั๊มติ๊กเลยจ้ะ ได้แล้วปั๊มติ๊กแรงดันอยู่ที่ 3 บาร์แล้วจ้า พอเปลี่ยนใหม่ปุ๊บสตาร์ทที่เดียวติดเลย คือก็เลยบอกลูกค้าว่าเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะไม่ได้ทำเครื่องให้แล้วเพราะว่ามันก็ยังพอใช้ได้อยู่ แต่ว่าเครื่องมันก็เริ่มหลวมแล้ว ลูกค้าก็เลยบอกโอเคเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีงบประมาณ เดี๋ยวรอเก็บตังก่อนมีเงินก็จะเข้ามาทำเครื่องใหม่ แล้ววันนี้คลิปสุดท้ายอ้นก็ทำไก่ต้มน้ำปลามาฝากให้ทุกคนน้ำลายไหลกัน ไก่ต้มน้ำปลายั่วๆจ้า โอเคจบคลิปแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ